สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้กลับเข้ามาเรื่องลดน้ำหนักนะคะ อาทิตย์ที่สามเนาะ ไหนใครไปตรวจเลือดมาแล้วบ้างคะ ค่าอินซูลินเป็นยังไงกันบ้าง อยู่ใน สองถึงหก หรือเปล่า ถ้าค่าอินซูลินไม่อยู่ใน สองถึงหก เนี่ย ตั้งเป็นเป้าหมายเลยนะคะ ว่าเราจะเอาอินซูลินกลับลงมาอยู่ใน สองถึงหก เนาะ แล้วไขมันเราอ่ะจะเผาผลาญเร็วขึ้น อันนี้มันเป็นดัชนีบ่งชี้นะคะว่าค่าระบบเผาผลาญของเรานะดี แล้วหลังจากสองอาทิตย์แรก เริ่มชินหรือยังคะกับการทาน low carb ตอนนี้นะ อ้อมอยากให้เริ่มโฟกัสที่ไขมันโปรตีน โปรตีนเนี่ยทานมากเกินไปอ่ะก็ไม่ดี น้อยเกินไปก็ไม่ดี เพราะมากเกินไปเนี่ยอย่างที่บอกอะค่ะ พอมันสร้างกล้ามเนื้อไม่ได้เนาะ มันก็กลายไปสะสมเป็นพลังงานอยู่ดี แล้วมันก็เป็น waste product นะ มันจะทำให้เกิดของเสียในร่างกายที่เขาเรียกว่า free radical เนาะ ซึ่งมันจะทำให้เกิดการอักเสบอะไรอย่างนี้ได้อะค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้เกิด oxidative stress อะไรก็ตามแต่ค่ะ มากเกินไปน้อยเกินไปก็ไม่ดีเนาะ ทีนี้ช่องว่างอะค่ะ พลังงานอะที่เป็นช่องว่าง ให้เราเติมด้วยไขมันนะคะ ส่วนสายที่ทานคีโตอะก็ให้เติมด้วยไฟเบอร์ ทีเนี้ยเวลาคุณเติมด้วยไฟเบอร์อะคือผักพวกผักใบเขียวเนี่ย มันมีออกซาเลต เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังด้วย ใครยังไม่ค่อยแน่ใจยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องออกซาเลต แวะไปดูนะคะ อ้อมทำวิดีโอให้แล้วเนาะ เป็นวิดีโอเลย ใครมีปัญหา oxalate dumping บ้างคะ ลองสังเกตตัวเองดูดีๆนะ เออ ถ้าสามอาทิตย์มาเนี่ยยังรู้สึกแบบ เออ ท้องเสีย มีอาการแบบปวดนู่นปวดนี่ ตาแห้ง หรือว่าแบบอาการแปลกๆขึ้นมาเนี่ย อาจจะต้องระวังเรื่อง oxalate dumping นะคะ เออ อาจจะต้อง slow down ลงหน่อยนึงเนาะ เดี๋ยววันนี้เราเริ่มเรื่องการ rotate fast นะคะ แล้วก็เรื่อง protein sparing แล้วก็อาจจะเพิ่มเรื่องการทำ weight training อะไรเงี้ย ออกกำลังกายเล็กน้อย เพราะว่าเริ่มชินกับไขมันกันแล้วนะคะ ใครที่ไปตรวจเลือดมาแล้วอ่ะ แชร์ผลกันบ้างนะคะ แชร์ที่นี่ก็ได้ ที่กลุ่ม Facebook ก็ได้ หรือไม่ก็ พี เอ็ม มาก็ได้นะ ถ้าแบบไม่อยากออกอากาศอะไรอย่างเงี้ย จะได้ช่วยกันดูนะคะ อ่ะ เริ่มกันเลยเนาะ อ่ะ ตอนเนี้ยถ้าใครรู้ตัวค่ะว่าเริ่มแบบ fat adapt แล้วจริงๆอ่ะ ถ้าใครยังทานสามมื้ออยู่อะค่ะ อ้อมอยากให้ปรับลงมาเป็นสองมื้อเนาะ ให้เป็นเช้ากลางวันหรือกลางวันกับเย็น อย่าทานเป็นเช้ากับเย็นนะคะ อันนี้ขาดทุนนะ อ้อมอธิบายไปแล้วนะว่าเป้าหมายของเราก็คือเวลาที่เรากินน่ะให้แคบที่สุด เพราะฉะนั้นถ้าคุณกินเช้ากับเย็นน่ะ มันจะกี่ชั่วโมง แปดชั่วโมงใช่ไหม แต่ถ้าคุณกินเช้ากับกลางวันเนี่ย คุณอาจจะแบบได้ หก หกชั่วโมงถูกไหมคะ เวลาที่คุณไม่กินเนี่ยมันก็จะเยอะขึ้น ถ้าคุณกินแค่สองมื้อ อ้อมอยากให้มื้อตรงกลางห่างกันอะสี่ชั่วโมง หรืออย่างน้อยสามชั่วโมง ถ้าจะทานของหวานหรืออะไรก็ใดๆก็ตามแต่ถ้ารู้สึกว่ามันจะหลุดแล้วจริงๆอะ ก็ให้ไปทานพร้อมมื้ออาหารเนาะ ทีนี้ rotate fast ทำไมต้อง rotate fast อันนี้อ้อมอธิบายเลยนะว่าถ้าสมมุติในหนึ่งอาทิตย์คุณกินวันละ สองพัน แคลอรี่ อาทิตย์หนึ่งคุณจะกิน หนึ่งหมื่นสี่พัน แคลอรี่ใช่ไหม ถ้าคุณกิน สองพัน แคลอรี่ทุกวันวันละหนึ่งมื้อ น้ำหนักคุณจะลงช้ากว่าคุณกิน บางวันสามมื้อ บางวันหนึ่งมื้อ บางวันกิน สามพัน แคลอรี่ บางวันกิน หนึ่งพัน แคลอรี่ คุณอาจจะกิน สี่มื้อ สามมื้อ วันหนึ่ง สิบสองชั่วโมงเลยนะ อ่า สามมื้อหรือสี่มื้อ กินไปสัก สามพันห้าร้อย แคลอรี่ แล้วหรือ สี่พัน แคลอรี่ คือสำหรับสองวัน แล้ววันรุ่งขึ้นคุณไม่ทานเลย อ่ะ แล้วคุณไปทานวันต่อไป วันต่อไปคุณจะทานสองมื้อ ประมาณ สองพัน แคลอรี่ แล้ววันต่อไปคุณอาจจะทานมื้อเดียว การสลับกันอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้ร่างกายเขาไม่เกิดความเคยชินเนาะ แล้วน้ำหนักคุณจะลงเร็ว หรือถ้าคุณยังไม่สะดวกใจจะทำแบบนั้น บางคนแบบช่วงแรกๆนะ ถ้าไขมันเราเยอะๆอะ โอแมดเนี่ยเป็นอะไรที่สบายนะคะ ไม่ต้องคิดเยอะ ตราบใดที่คุณกินถึงนะ น้ำหนักคุณก็จะลงเรื่อยๆแหละ พอไขมันคุณลงมาสักประมาณ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย ยังไงคุณก็ต้อง rotate fast นะคะ one meal a day เนี่ยสักสามเดือน สี่เดือนอย่างเงี้ยได้ แต่แทนที่จะทำแบบนั้นนะคะ อ้อมอยากให้ลองแบบนี้มากกว่า สี่วันอาจจะแบบโอแมด สบายกับชีวิตเนาะ อ่ะ แล้ววันศุกร์เนี่ยอาจจะทานเพิ่มนิดนึง ทานกลางวันทานเย็นหรือทานเช้าทานกลางวัน หรือทานสักสามมื้อเลยวันศุกร์อะ แล้วเสาร์อาทิตย์อะคุณลองเข้า alternate day fasting ดู หรือถ้าใครไหว prolong ก็ได้ค่ะ ถ้าเสาร์อาทิตย์ไม่มีอะไรทำเยอะนะ อ่ะ ก็สองวันไปเลย ถ้าคุณทาน ถึงนะ อ่ะ วันศุกร์คุณทานสองมื้อนะ แล้วหยุดสักประมาณบ่ายหนึ่งอะไรเงี้ย หรือเที่ยง อ่ะ ถ้าคุณเสร็จตอนเที่ยงนะ แล้วคุณก็เว้นเสาร์เว้นอาทิตย์ใช่ไหม แล้วคุณก็ไปกินวันจันทร์ตอนกลางวันอย่างเงี้ย คุณก็ได้แบบ เจ็ดสิบสองชั่วโมงเลยนะคะ ได้ autophagy แล้วก็ได้ stem cell ด้วยเนาะ แต่อย่างที่อ้อมบอกอะว่าอันเนี้ยมันแล้วแต่คนนะว่าคุณไหวไม่ไหวคุณก็ต้องดูตัวเอง อ้อมอธิบายไปเยอะมากแล้วนะคะ ลองไปดูเรื่อง fast เรื่องอะไรที่อ้อมอธิบาย ทุกอย่างอะมันขึ้นอยู่กับตัวคุณเองนะ ร่างกายคุณไหวแค่ไหน แต่พอคุณทำไปบ่อยๆอะค่ะ คุณก็จะรู้จักร่างกายคุณดีขึ้น อ่า ทีเนี้ยการ rotate fast อันเนี้ยเข้าใจแล้วนะคะ ทีนี้ประโยชน์ของ fast ยาวสั้นเนี่ย มันมีอยู่ในคลิปของดอกเตอร์มินดี้เนาะว่าถ้าคุณอยากจะ reset โดปามีนเนี่ยมันจะต้อง สี่สิบแปด ชั่วโมงเนาะอ่ะคุณอยากสร้างสเต็มเซลล์เนี่ยสามวันขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนั้นน่ะมีอยู่ในคลิปของดอกเตอร์มินดี้เนาะ Fast Like a Girl ก็ลองไป เช็คดูได้นะคะ เพราะถ้าอ้อมพูดซ้ำอ่ะเดี๋ยวมันจะยาวมาก ต่อมาก็คือ protein sparing นะคะ หลายคนอยากรู้เนาะ protein sparing เนี่ยจริงๆอ่ะไม่ยากนะ ก็คือใน เจ็ด วันเนี่ย คุณก็ทานเหมือนเดิมอะค่ะ ยังไงอะ fat อะก็ต้องถึงนะ เพราะว่า ถ้าคุณไปทานโปรตีนเยอะเกินไป อย่างที่อ้อมบอกอะมันกลายเป็น waste product แล้วก็ เอช บี เอ วัน ซี คุณอาจจะขึ้น บางคนอาจจะรู้สึกว่า ถ้าจะลดไขมันอะต้องกินไขมันให้น้อยๆลงหน่อยสิใช่ไหมเออเขาจะได้เอาของเก่ามาใช้จริงๆอ่ะมันไม่ได้ทำงานอย่างนั้นนะคะ ร่างกายเราอ่ะ ยิ่งคุณกินไขมันอ่ะ ตอนแรกถ้าคุณกระตุ้นเขาอ่ะ ด้วยไขมันมื้อเช้าเลยแบบอย่างที่อ้อมบอกนะแบบ อย่างแรกที่เข้าปากเป็นไขมันอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่อ่ะอ้อมตื่นมา ตอนที่อ้อมทำอะไรทานนะถ้าอ้อมทานมื้อเช้านะคะ อ้อมจะแบบเอาเนยมากัดก่อนเลย กินเนยเข้าไปก่อนเลย แล้วก็ทำนู่นทำนี่เสร็จอ้อมก็กินต่ออะไรเงี้ย เพราะยังไงมันก็อยู่ในแบบ สามสิบ นาที สี่สิบ นาทีอยู่แล้ว หรือไม่อ้อมก็เอาเนื้อสัตว์เอาอะไรใส่ air fry ใส่หม้อตุ๋นเสร็จแล้วก็พอมันใกล้ๆจะสุกอะค่ะอ้อมก็จะกินเนยก่อนสักสิบนาทีเนาะกระตุ้นให้ร่างกายรู้สึกว่าไขมันจะเข้ามาก่อนแล้ว ไขมันอะเขาไม่ค่อยกระตุ้นอินซูลินไงคะ พอมันมีไขมันอยู่แล้วอะ พอมันโปรตีนมันเข้ามาคือน้ำตาลมันไม่ค่อยพุ่งนะคือตอนที่อ้อมติด continue monitor อะถ้าอ้อมทานเนื้อสัตว์ไปเลยตั้งแต่แรกน้ำตาลอ้อมจะขึ้นสูงกว่าอ้อมทานไขมันรองไปก่อนแป๊บนึง อันนี้ต้องไป test เองนะคะว่าร่างกายคุณเป็นเหมือนอ้อมหรือเปล่าคือถ้าสมมติอ้อมทานเนยหรืออ้อมทานอะไรที่มันเป็น fat เข้าไปก่อนแป๊บนึง แล้วอ้อมทานโปรตีนคือเนื้อติดมัน ribeye อะไรของอ้อมทั้งทั้งหลายแหล่เนี่ยน้ำตาลอ้อมสวิงน้อยกว่าถ้าอ้อมไปทาน fat รองไว้ก่อนมันก็จะขึ้นไปประมาณเก้าสิบกว่าแต่ถ้าอ้อมทาน fat รองไว้ก่อน บางครั้งอ่ะก็คือแปดสิบห้า แปดสิบเก้าอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณเนี้ยค่ะจะไม่ถึงเก้าสิบห้าเนอะมันก็จะห่างกันไม่เยอะสิบจุดอะไรเงี้ยแต่สิบจุดสิบหน่วยสำหรับคนที่ทาน carnivore มันเยอะเพราะว่าน้ำตาลเราอ่ะมันจะ stable มากมันจะไม่ค่อยแกว่งเนาะ คนที่น้ำตาลไม่แกว่งอ่ะร่างกายแข็งแรงนะคะอ้อมบอกไว้ก่อนเป้าหมายของเราก็คือทานให้น้ำตาลค่อยๆขึ้นแล้วก็ไปยาวๆแล้วก็ลงหรือว่าขึ้นแป๊บนึงแล้วก็ลงเลยโดยที่ไม่แกว่งขึ้นแกว่งลงอะค่ะ การทำ protein sparing เนี่ยก็คือ ในเจ็ดวันเราอาจจะเลือกมาหนึ่งวันนะคะหรือสองวันสองวันนี่คือ maximum นะ จริงๆอะหนึ่งวันอะก็โอเคแล้วแต่ถ้าเป็นคนที่น้ำหนักยังลงอยู่เรื่อยๆชั่งน้ำหนักและอยากให้ซื้อตาชั่งที่บอกไขมันกับกล้ามเนื้อนะคะชั่งตาชั่งตัวเดิมทุกวันแล้วก็ดูว่า ไขมันคุณมันลงหรือเปล่ากล้ามเนื้อคุณมันขึ้นหรือเปล่าถ้ากล้ามเนื้อเริ่มลงไขมันไม่ลงอย่างเงี้ย ลดน้ำหนักอย่างนั้นไม่เอานะคะเสียสุขภาพนะคุณต้องมาปรับอาหารให้มันสมดุลกว่านั้น แล้วส่วนใหญ่อะปัญหาที่อ้อมเจอนะทานไม่พอนะทานแฟตไม่พอนะคะที่ไขมันไม่ลงอะ คือหลายคนรู้สึกว่าทานเนื้อสัตว์กับไขมันแล้วมันอิ่มแล้วแคลอรี่มันเยอะ ทานแค่นี้ก็พอแล้วจริงๆอ่ะมันไม่ใช่นะคะวิธีคำนวณคือตามที่อ้อมสอนไว้นะคะ เราจะต้องค่อยๆแบบ ลบวิธีคิดแนวคิดที่ฝังหัวเราอะค่ะ calorie in calorie out เนี่ยไม่เอานะคะ เพราะมันจะทำลายสุขภาพเนาะอ่ะพอเรามั่นใจแล้วว่ากล้ามเนื้อเราไม่หายน้ำหนักเราลงกล้ามเนื้อเราจะขึ้นไม่ขึ้นเดี๋ยวว่ากันอีกทีพอเริ่มออกกำลังกายเนี่ยมันอาจจะขึ้นอ่ะแต่ถ้ากล้ามเนื้อเราไม่ขึ้นดูมวลกระดูกด้วยนะอ่ะเพราะบางทีอ่ะน้ำหนักคุณไม่ลงเลยนะแต่ตัวคุณเล็กลงอีกอย่างหนึ่งก็คือวัด เอาสายวัดนะวัดรอบเอวตรงสะดือแล้วก็วัดตรงสะโพกส่วนที่ใหญ่ที่สุดในตัวเราอะค่ะแล้วก็ วัดต้นขาเนาะอ่ะ ก็ลองดูแบบที่เดิมอะค่ะคือจากเข่ามาถึงแบบสะโพกเนี่ยอ่ะครึ่งนึงเนาะอ่ะตรงนั้นแล้วก็ตรงน่องแล้วก็ที่ต้นแขนนะคะอ่ะวัดไว้ให้หมดเลยแล้วก็ สักประมาณสองอาทิตย์อะวัดทีเพราะบางทีน้ำหนักไม่ขยับเลยนะคะแต่เสื้อผ้าลงเป็นไซส์เลยนะ อ้อมมีอยู่ช่วงหนึ่งที่น้ำหนักอ้อมไม่ลงประมาณ สองสามอาทิตย์อะแต่เอวอ้อมอะลงไปสองนิ้วกว่าเกือบสามนิ้วเลยนะเพราะว่ากระโปรงต้องเปลี่ยนไซส์เลยอะเพราะไขมันอะมันใหญ่หลายคนคงทราบแล้วใช่ไหมคะกล้ามเนื้อมันเล็กมวลกระดูกมันไม่ได้มีอะไรถูกไหมทีเนี้ยพอไขมันมันลดลงมาแบบครึ่งกิโลเนี่ยมันหายไปอย่างนี้เลยนะแล้วกระดูกมันขึ้นมากับกล้ามเนื้อมันขึ้นมามันขึ้นมาแค่นี้ไง พอบวกลบกันแล้วน้ำหนักเท่าเดิมแต่ตัวเล็กลงเพราะฉะนั้นคนที่กินคีโตกิน carnivore เน้นโปรตีนเน้นไขมันอะใช้วิธีดูน้ำหนักอะแบบคนอื่นคนปกติไม่ได้นะคะทีนี้ protein sparing ทำยังไงก็คือทานโปรตีนให้ครบตามที่อ้อมบอกเนาะแต่ให้ทานโปรตีนที่ไม่มีไขมันก็คือ lean protein อย่างเช่น อกไก่ใครชอบอกไก่ช่วงนี้ได้เลยค่ะเนื้อก็เป็นแบบสันในอะไรอย่างเงี้ยคือเอาที่มันแบบมีมันน้อยที่สุดแล้วก็ไขมันอะยังไงก็ต้องทานแต่ทานแบบยี่สิบกรัมค่ะส่วนใหญ่อะวิธีที่อ้อมทำก็คือทาน lean protein เนาะแล้วเติมเนยคือเติมเนยอะให้ไขมันถึงยี่สิบกรัมถ้ามันยังหิวอยู่อะอาจจะทานโปรตีนเพิ่มได้แต่ส่วนใหญ่ก็ ก็ไม่ค่อยนะแต่ถ้าคุณยังหิวอยู่อะค่ะวันนั้นน่ะก็ทานโปรตีนเพิ่มได้แต่ไม่ทานไขมันอ่าวันที่ทำ protein sparing ตัดคาร์โบไฮเดรตเหลือศูนย์นะคะสายคีโตก็ระวังนะน้ำจ้งน้ำจิ้มอะไรอย่างเงี้ย carb อะ คาร์โบไฮเดรตอะค่ะตัดไปเลยศูนย์แล้วก็ไขมันยี่สิบกรัมเพื่อให้ร่างกายเขาไปดึงพลังงานมาจากไขมันเนาะอย่าทำ protein sparing หลังจากวันที่คุณไปกิน carb มาทานน้ำตาลมาร่างกายคุณอยู่ใน sugar burning mode แล้วคุณทำ protein sparing อ่ะอันนั้นทำลายร่างกายนะคะไม่ดีนะแต่ถ้าเป็นคนที่ กินมาแบบเป็นปีๆหลายปีแล้วอะค่ะ กลุ่มเนี้ยคือถ้าเป็นคนที่สายแบบ carnivore เลยเนาะไม่ทาไม่แตะต้องน้ำตาลเลยวันที่หนึ่งหรือวันที่สองอะอาจจะยังจัดการน้ำตาลได้ไม่ดีนะคะอันนี้ต้องระวังนะเพราะว่าร่างกายเราอะค่ะตับอ่อนอะเขาต้องสร้างอินซูลินเป็นประจำใช่ไหมแต่พอเราไม่ใช้นานๆอะ เขาก็ ขี้เกียจประกอบอะค่ะไม่ได้ไม่ได้สร้างสารตั้งต้นทำอินซูลินไว้อะพอน้ำตาลเข้ามาตับอ่อนก็อึ้งไปอะไรอย่างเงี้ยบอกว่า ยังไม่ได้ทำขอโทษด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมันเข้ามาวันที่สองนะโอเค ต่อไปนี้คาร์โบไฮเดรตจะกลับเข้ามาใช่ไหมไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดการได้เขาก็จะเริ่มกลับมาทำงานเหมือนเดิม บางคนเนี่ยแบบวันเดียวไม่ถึงวันนะคะก็เหมือนเดิมแล้วบางคนเนี่ยอาจจะใช้เวลาแบบวันหนึ่งหรือสองวันอันนี้แล้วแต่คนเนาะ ซึ่งจริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้อะไรมากนะคะแต่ถ้าเป็นคนที่ทานคีโตที่มีน้ำตาลเข้าบ้างอยู่แล้วอ่ะก็ไม่เป็นไรขอทบทวนกฎก่อนนะ ทานโปรตีนให้ถึง ถ้ายังหิวอยู่ทานโปรตีนเพิ่มได้ fat ทานยี่สิบกรัมไม่เกินกว่านั้นนะคะยี่สิบกรัมเอาไปทำไมนำส่งวิตามินกับฮอร์โมนค่ะง่ายๆก็ทานจากเนยอย่างเงี้ย บางคนอาจจะถามว่า เอ็ม ซี ที oil ได้ไหม เอ็ม ซี ที oil เนี่ยอ้อมจะบอกว่าประโยชน์เขาก็มีแต่ ทาน เอ็ม ซี ที oil เนี่ยทานแบบช่วงที่เรา fast น่าจะได้ประโยชน์มากกว่าเพราะว่ามันเป็น medium chain ใช่ไหมคะ ทานเข้าไปมันก็เป็นพลังงานได้เร็วเนาะอ่ะเข้าสมองเร็วแล้วก็ประมาณยี่สิบนาทีอะ fat จะ burn ช้ากว่านั้นเยอะมาก แต่เนยเนี่ยโดยเฉพาะเนยที่ทำจากวัวเลี้ยงด้วยหญ้านะคะมันจะมีวิตามิน เค ทู เนาะมันมีแบรนด์ที่เป็นของนิวซีแลนด์อะไรอย่างเงี้ยนะคะลองไปดูนิวซีแลนด์กฎหมายการเลี้ยงวัวเขาแรงนะก็คือคุณต้องเลี้ยงวัวด้วยหญ้าเนยที่ผลิตในนิวซีแลนด์เนี่ยมันจะเป็นถ้าเป็นเนยแท้อะมันจะมาจากวัวที่เลี้ยงด้วยหญ้าอยู่แล้วมันก็จะมีครบสามเลยแคลเซียมวิตามิน เค ทู แล้ววิตามิน ดี ทรี อ่ะคุณก็จะได้แบบ ครบทุกอย่างโดยที่ไม่ต้องคิดเยอะเนาะแล้วมันก็จะบำรุงกระดูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วใครอยากผิวสวยอะทานเนยอะช่วยเยอะนะคะ ผิวไม่มีแห้งเลยนะก็ทำหนึ่งถึงสองวันถ้าช่วงไหนที่น้ำหนักเราอะ ไม่ค่อยลงเนาะสมมติน้ำหนักแบบ เหมือนเดิมอะมาสองอาทิตย์สามอาทิตย์แล้วอะไรอย่างเงี้ยให้ add alternate day fasting กับ protein sparing อาจจะ add เข้าไปสองวัน อ่ะทำวันอังคารไปทำอีกทีวันศุกร์ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ add alternate day fasting ถ้าคุณจะทำ alternate day fasting อ่ะก็คือคุณต้องทานโปรตีนและไขมันอ่ะอย่างน้อย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนที่คุณทานในสองวัน แล้ววันรุ่งขึ้นน่ะคุณก็ไม่ทานแล้วก็ไปทานอีกทีวันถัดไปคุณ add เข้าไปครั้งหนึ่งอะค่ะหรือว่า คุณทำ prolong fasting เนาะเสาร์อาทิตย์ครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยมันจะไปกระตุ้นระบบเผาผลาญเร็วมากนะคะส่วนใหญ่แค่นี้น้ำหนักลงแล้วแล้วหลังจากนั้นทุกอาทิตย์คุณก็อาจจะทำ protein sparing วันหนึ่งหรือสองวัน อ่าแล้วก็เดือนหนึ่งอ่ะคุณอาจจะ add alternate day fasting อาทิตย์เว้นอาทิตย์หรืออาทิตย์ละครั้ง แต่ prolong fasting อะค่ะ สองวันสามวันเนี่ยอ้อมว่าเดือนละครั้งอะพอแล้วนะแต่ถ้าเกิดห้าวันอย่างเงี้ย คุณไม่ควรทำบ่อยนะคะห้าวันเนี่ยอ้อมว่าสัก หกเดือนเนาะครึ่งปีครั้งหนึ่งเนี่ยอาจจะทำห้าวันเจ็ดวันก็ได้นะคะแต่ถ้าสามวันเนี่ย สองสามเดือนทำสักครั้งอ่ะอันนี้อ้อมก็ว่าไม่น่ามีปัญหาเนาะเพราะว่าณตอนนี้เปอร์เซ็นต์ไขมันมันอยู่ประมาณยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง อ้อมก็ เดือนสองเดือนน้ำทำสามวันทีก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ แต่ห้าวันเนี่ย อ้อมจะเลี่ยงๆนะ แต่ก็ดูอาการตัวเองอะค่ะ ถ้ามันไปได้ก็ได้ เออ อย่างที่อ้อมสอนอะคือกลับไปดูวิดีโอก่อนๆแล้วเนอะ อ้อมพูดไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย ถ้าพูดซ้ำไปทุกตอนมันก็จะยาวมาก หลักๆอะก็ประมาณนี้เนาะ แต่ว่าจริงๆอะช่วงเดือนสองเดือนสามเดือนแรกอะคือการที่คุณ rotate fast นะคะมันจะทำให้ร่างกายเราอะไม่เคยชินกับอะไรเนาะ แล้วเขาก็จะ งงๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าคีโตนนะคะ พอมันเปลี่ยนจากไขมันเป็นคีโตนแล้วอะมันเก็บกลับไม่ได้นะคะ อย่างที่อ้อมเคยบอกอะนั่งยิ้มก็ผอมแล้วอะเพราะว่ามันจะออกทางลมหายใจเนาะ ทางแบบเหงื่อ ทางแบบปัสสาวะอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะไม่เก็บกลับ ถ้าเราทานน้ำตาลอะมันจะเก็บเป็นไขมันถูกไหม fat อะเวลามัน burn เป็นคีโตนแล้วมันทำอะไรต่อไม่ได้แล้ว ทีเนี้ยพอเขาเรียนรู้ pattern นะคะ เขาก็จะเผาผลาญไขมันเป็นคีโตนเท่าที่จำเป็น เราอาจจะสับขาหลอกเขาไง ไม่ให้เขาชินเนาะ ไม่ให้เขารู้ว่าเราจะกินเท่าไหร่ กินยังไง กินเยอะกินน้อย เขาก็จะผลิตคีโตนเกินๆนะคะ พอผลิตเกินมา มันก็คือเรา burn แคลอรี่ได้ดี ถ้าวันไหนอ้อมกินเยอะมากๆนะ แบบห้าพันหกพันอะไรเงี้ย เคยกินถึงหกพันด้วยนะ มันจะร้อนมาก แบบ เปิดแอร์สิบเจ็ดองศารอได้เลยอะค่ะ คือมันจะร้อนมาก แต่ถ้าเกิดว่า อ้อมทานแบบน้อยนะ อย่างสมมติถ้าอ้อม alternate day fasting อะ วันที่ อ้อมไม่ทานอะตอนเย็นๆอะก็จะเริ่มเย็นละ คืนนั้นอะเปิดแอร์สามสิบก็ได้อะไรเงี้ย คือร่างกายเขาก็จะผลิตความร้อนน้อยลงอะนะคะ การที่เราสลับ fasting อะมันทำให้ระบบเผาผลาญเราอะมันยืดหยุ่นเนาะ อันเนี้ยคือสิ่งที่อ้อมอยากให้ทุกคนตั้งเป้าหมายไว้นะคะ เราไม่ได้ลดน้ำหนักเพื่อลดน้ำหนักนะคะ เราอะ แก้ไขระบบเผาผลาญเพื่อให้สุขภาพเราดี และน้ำหนักเราอะอยู่ในจุดที่คงที่อะโดยอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องใช้ความพยายาม ร่างกายที่ดีอ่ะคุณจะกินเยอะหรือน้อยอ่ะเขาก็จัดการพลังงานได้ แล้วก็อย่างที่อ้อมพูดเสมอนะคะ ไม่ว่าเราจะกินแบบไหนอ่ะ diet ยังไงอ่ะเราจะทานเป็นวีแกน เราจะทานเป็น carnivore เราจะทานเป็นคีโต หรือเราจะทานปกติ เป้าหมายของเราก็คือให้สุขภาพแข็งแรงเนาะ สมมุตินะ เราทานคีโตอ่ะ แล้วช่วงหนึ่งเรารู้สึกอย่างเนี้ยค่ะสาวๆอ่ะ ประจำเดือนหายหรือมีปัญหาเนี่ย add คาร์โบไฮเดรตกลับมาหน่อยค่ะ ยอมออกจาก ketosis หนึ่งอาทิตย์อะแต่ฮอร์โมนกลับมาปกติ มันไม่ได้ทำร้ายการลดน้ำหนักของคุณนะคะ ถ้าฮอร์โมนของคุณไม่ปกติ ระบบเผาผลาญคุณก็ไม่ปกติค่ะ พอฮอร์โมนไม่ปกติอย่างไทรอยด์ลดลงอย่างเงี้ย ต่อต่อให้คุณอยู่ใน ketosis ตลอดเวลา มันก็จะมีปัญหาเรื่องไทรอยด์มาทำให้การลดน้ำหนักของคุณช้าลงอยู่ดีใช่ไหม เพราะฉะนั้นการลดน้ำหนักเนี่ยให้ตั้งเป้าว่า เราต้องการให้ marker ทุกอย่างในร่างกายของเราอะค่ะดี อินซูลินอยู่ใน สองถึงหก นะ น้ำตาลเวลาทานอาหารไม่แกว่งขึ้นแกว่งลงนะคะ เอช บี เอ วัน ซี อ่ะอยู่ประมาณ ห้าจุดสอง ถึง ห้าจุดสี่ อันนี้คือสิ่งที่เราจะดูได้เนาะจากการตรวจเลือด แล้วก็ค่า บี ยู เอ็น เราอยู่ประมาณ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง ถ้าใครกลัวว่ามันจะเยอะเกินไปก็ประมาณ สิบแปด ถึง ยี่สิบ ได้ค่ะ ไม่มีปัญหา แล้ว เอ แอล ที เอส แอล ที อ่ะ จริงๆอ่ะอ้อไม่อยากให้ต่ำไม่เกิน สิบห้า เนาะ แต่ว่าสัก ยี่สิบ ก็โอเคอะค่ะ ประมาณนี้เนาะ อี จี เอฟ อาร์ แล้วก็ค่า ครีเอตินิน ก็ ศูนย์จุดเจ็ด แล้วก็ อี จี เอฟ อาร์ เนี่ยอ้อมอยากให้เกิน เก้าสิบ ทุกคนนะคะ ถ้าคุณทานโปรตีนถึง ทานอาหารดี ฮอร์โมนคุณดีอ่ะ มันจะถึงนะคะ แล้วแค่เนี้ย แค่เนี้ยนะ คุณก็จะห่างไกลจากโรคเบาหวาน ไขมัน ความดัน โรคหัวใจ ถ้าสุขภาพคุณดีอ่ะ มันก็จะแสดงออกภายนอกด้วยนะคะ มันจะแสดงออกทั้งผิวเนาะ อ่า ทางสุขภาพอ่ะ คุณไม่ค่อยป่วยใครจะเป็นหวัดเป็นอะไรคุณก็ไม่เป็นไร ไม่ปวดขา มาก็พลังงานล้นไม่ง่วงเหงาหาวนอนตอนบ่ายไม่ต้องการกาแฟใดๆ เนี่ยค่ะ คือสิ่งที่เป็นเป้าหมายของเรานะคะ แล้วพอร่างกายเราแข็งแรงอะ น้ำหนักเราอะมันจะลงมาที่จุดสมดุลเองนะ ลดน้ำหนักอย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงค่ะ เจอกัน อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ